คณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอหรือคปสอ.บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เป็นตัวอย่างหน่วยงานสาธารณสุขที่ให้บริการอย่างทั่วถึงและครอบคลุม เพื่อลดปริมาณผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนคือ โรงพยาบาลบ้านแหลม ให้กระจายกลับไปสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งมีอยู่ 13 แห่ง โดยจัดทีมแพทย์ พยาบาล เภสัชกร และนักกายภาพบำบัด ประจำที่รพสต.ทุกแห่งสัปดาห์ละ 1 วัน พร้อมร่วมออกให้บริการผู้ป่วยในพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ ผู้ป่วยทุกรายได้พบหมอรอไม่นาน และได้รับยาตัวเดียวกันกับโรงพยาบาลชุมชน ทำให้ลดค่าใช้จ่ายและการเสียเวลาในการเดินทาง ปัจจุบันโรงพยาบาลบ้านแหลม สามารถกระจายผู้ป่วยกลับไปรับบริการดูแลรักษาได้ที่รพสต.ถึงร้อยละ 34.52 จากผู้ป่วยทั้งอำเภอ และสามารถจัดบริการดูแลผู้ป่วยที่บ้านได้กว่า 250 ราย รวมถึงส่งเสริมเครือข่ายอสม.ออกรณรงค์ให้ประชาชนใน 10 ตำบล ออกกำลังกายอย่างถูกวิธีอีกด้วยค่ะ